สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆแหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บๆจ้ะ ตอนนี้แหววมาถึงร้านขายหนังสือเราจะแหววต้องขับรถมาอ่าใช้เวลาขับรถมา สี่สิบห้า นาที เพราะว่าร้านขายหนังสือที่อ่ะในเมืองที่แหววอยู่อ่ะเขาปิดกิจการไปแล้วจ้ะ ที่นี่แหววก็เลยต้องขับรถมาอีกเมืองหนึ่งเนาะ เมืองนี่ห่างจากบ้านแหวว สี่สิบห้า นาทีจ้ะ เมืองนี่จะเป็นเมืองอ่าที่แม่ย่าแหววอยู่แล้วก็คุณโจเขาอยู่เนาะ อ่าแหววก็เลยจะพาลูกๆเขาไปซื้อหนังสือเพราะว่าลูกๆแหววเขาเป็น เด็กชอบที่ชอบอ่านหนังสือมากๆเลยหนังสือการ์ตูนหนังสือนิยายอะไรประมาณเนี่ยจ้ะเดี๋ยวแหววจะพาเพื่อนๆเขาไปดูนะว่าร้านขายหนังสืออยู่ที่นี่เป็นยังไงเดี๋ยวแหววซื้อหนังสือเสร็จแหววก็จะแวะพาลูกๆไปเดินเดอะมอลล์จ้ะเดี๋ยวตามเขาไปดูกันเลยจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้แหววกำลังยืนรออ่าอาหารญี่ปุ่นที่แหววสั่งจ้ะ น้องเจนาต้า กินเอ่อทาโก้ก่อนเนาะ เนี่ยร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้จ้ะ ตอนนี้เรากำลัง ขับรถกลับบ้านเล่าหิมะตกแรงมากเลยจ้ะ รถต้องขับแบบช้าๆเอาอ่ะเพราะว่าขับเร็วไม่ได้ถนนลื่นมากเลยจ้ะ ไม่รู้ว่าแบบจะถึงบ้านตอนไหน เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูบรรยากาศ ตอนหิมะตกเป็นยังไงจ้ะตอนน่ะที่เราขับรถบนทางด่วนเนาะ ถ้าเพื่อนๆเห็นรถข้างหน้าเนาะที่เป็นไฟอ่ะที่เขาเปิดไฟวิบวับวิบวับอ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะ เป็นรถที่เขาอ่ะมาโรยเกลือจ้ะบนถนนทำให้ถนนไม่ลื่นเนาะ เนี่ยรถข้างหน้าจ้ะ เป็นรถที่เขามาโรยเกลือบนถนนเพราะว่าหิมะมันตกเนาะเขาก็เลยต้องมาโรยเกลือจากบนพื้นถนน เพื่อทำให้อ่ะหิมะมัน ละลายแล้วก็ให้มันไม่เป็นอ่ะ น้ำแข็งเนาะ ถนนจะได้แบบว่าขับง่ายๆจ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ
สวัสดีจ้า
ตอนนี้แววก็ลูกๆมาถึงบ้านแล้วเนาะ เดี๋ยวแววจะเอาหนังสือมาให้เพื่อนๆดูนะว่าเด็กๆเขาได้หนังสืออะไรมามั่งจากในร้านหนังสือ ฮัลโหล
Okay, this is what you got, this is what you got, what I got.
That's mine.
Okay.
เราได้หนังสือมาเล่มหนึ่งจ้าของแววเอง นี่ดู
The Promised Neverland.
อือ
I gotta read that too. I want to.
Yes.
เนี่ยเป็นหนังสือไอ ของ การ์ตูนของญี่ปุ่นใช่ไหมลูก from Japan ไหม
It's called a manga.
เนี่ย
It's called a manga.
Yeah.
เป็นหนังสือการ์ตูนจะแบบชอบมากๆเลยเพราะว่าลูกๆนะพาแววดูอ่ะซีรีส์เรื่องนี้จ้ะแววก็เลยติด <laughs> แล้วพอดีไปเห็นหนังสือแล้วเราก็เลยได้หนังสือมา มีทั้งหมดสิบหกเล่มจ้ะแต่แววเอาเล่มที่หนึ่งมาก่อนเนาะเดี๋ยวเราอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปซื้อเล่มที่สองต่อจ้ะ ในของหนูอันไหนลูก
Okay, so I my first book is uh, the Naruto manga, volume one. Yeah, I've been meaning to watch the anime and read the manga for a while. And I also got the Odd Ones Out book, the first sequel.
ของแวว เล่ม
Isn't it from a YouTuber?
เล่มนี่เล่มละประมาณสามร้อยบาทจ้ะ
Yeah.
Oh, so
นี่เล่มนี้ถ้าเป็นเงินไทย
yeah.
เล่มนี่สามร้อยบาท เล่มนี่ของน้องเจนาต้าเท่าไหร่ ห้าร้อยบาทจ้ะเล่มนี้ เนี่ยเป็นแบบพวกหนังสือแบบ นี่เนาะ
It's from a YouTuber she watches sometimes.
from YouTube เลย
Yeah.
Uh, it was written by a YouTuber.
อ่าโอเค เป็นหนังสือของอ่า
I
YouTube อ่าช่องหนึ่งจ้ะที่เขาทำหนังสือขึ้นมาเนาะน้องเจนาตาชอบอันไหนของหนูแล้ว ลูก
I have this.
นี่
It's a uh, My Hero Academia or Boku no Hero Academia. It's the second volume.
อันนี้เป็นเล่มที่สอง เด็กๆเขาจะชอบอ่านเนี่ยจ้ะหนังสือการ์ตูนของไอ้ประเทศญี่ปุ่นน่ะ ลูกๆเราชอบมากๆเลย นี่แหละจ้ะที่เราได้หนังสือมาแล้วก็พาเด็กๆเขาไปซื้อเสื้อผ้าด้วยจ้ะได้เสื้อผงเสื้อผ้ามาแล้วก็หนังสือ เดี๋ยวอ่าน ถ้าเขาอ่านจบแล้วใช่ไหมเราก็เลยจะพาเราก็จะพาเขาไปซื้อเพิ่มอีกจ้ะ ยังไงเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยจ้าที่ติดตามรับชมคลิปให้แววมาตลอดเนาะทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่า ยังไงแววก็ขอฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้ของแววแล้วก็คลิปต่อๆไปของแววด้วยจ้ะขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
Bye.